ก็เยอะอยู่นะจุดนี้เนาะ
แต่บานนะแต่เรา
อืม
<laughs> ไม่ค่อยจะมีเห็ดก็เลยต้องเอาบานบาน
ได้เห็ดบานค่ะ รอบนี้ได้เห็ดบาน
แต่ขาเขางามเนี่ย
ใช่ ก็ได้หม้อใหญ่อยู่นะเนี่ย
โอ้ยสองหม้อเลย
โอ้ยเหมียวนี่งามแต่ว่า
ของ
โอ้ยนี่คืองามที่นี่
ตัวเองเก็บนั่นแหละ
ฮะ
ก็ตัวเองเก็บ
เอาเหรอ
เออ
ที่ที่แมวตัดขา
อู้ ดอกเก้งลงเขาน่ะ
เออ
<laughs> ถ้าจะเบลอ
เบลอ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 
โอ้ยตื่นเช้าเกิน
อืมตื่นเช้าเกินไง
เท่าไหร่นะเมื่อเช้าตีห้าใช่ไหม
ตายังไม่สว่างตื่นตีห้ามาแล้วเนี่ย
นี่มีงามๆมาพี่เรนูมาเข้ากล้อง
เออ อ่ะ มา มาวันนี้วันนี้เข้าป่ากันสามคนเลยนะ
มีแขกรับเชิญ
<laughs> แขกรับเชิญ
เรนูสมิธ เอ้า
จากเท็กซัสเลยนะเนี่ย มา มา มาไกลนะ
ขับ ขับรถมาจากเท็กซัส
หน้าเดิมๆใช่ไหม
อะว่าที่จะมาเก็บเห็ดที่นิวยอร์กเนาะ
นี่ไงก็เพื่อน original เก็บเห็ดของเมล ยู เอส เอ เนี่ย
โอ้ยเยอะอยู่ทุกคนดูนี่ เต็มตะกร้าแล้วนี่แค่จุดเดียวนะเนี่ย ตรงเนี้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมดอีกถุงนึงอีกถุงนึง
ยังไม่หมด ใช่ใช่ใช่
โอ้เต็มละ
เอานี่นี่นี่อีกถุงหนึ่งโอ้ยเยอะอยู่ เยอะอยู่
งาม
เยอะงาม เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู
เต็มไป
เออ โอ้ยงาม ก็ได้เยอะอยู่นะ
เยอะ
ล้นตะกร้า
อุ้ยคอหักคอโค่นหมดเลย
เออ
เพราะว่าเราใส่ถุงเดิน
ไม่เป็นไรเรากินได้
ใช่
อืม
เหมือนเดิมขออย่าให้มันเละแค่นั้นแหละ
อืมอืม
ไม่เออ
เนี่ยเห็นไหมได้เยอะอยู่จ้ะ วันนี้ลมแรงเนาะ
โอ้เต็ม
เต็ม
เต็มเต็ม
เต็ม
ยัดได้ไหม
เต็ม
จะคว่ำไหม ตุ้มมือตุ้มมือ
เรายกตะกร้าขึ้นบนรถก่อนไหม
ไม่เป็นไรยกได้อยู่
เออ
กระสอบเอาหัวอาหารห้าสิบปาวก็ยกได้อยู่
โอ้ย ว่าไม่ได้ก็เยอะอยู่นะจุดนี้น่ะ
เยอะ
เออ สวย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  อันนี้ก็ขาบักเอกเลยนะ ขาบักเอก
บักเอก ภาษาเนื้อ
ขาบักเอก
ภาษาอีสานเนาะนี่นี่ดูดู ถ่ายรูปให้หน่อย
เปิดประตูรถออกมาก็เจอเลยนี่เกือบจะเหยียบเห็ด
ถ่ายได้ถ่ายเลย
เอ้ยตายละสะออนคัก
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
ฮะ เหรอ
เออ
เห็ดดอกน้อย
คือเปิดประตูรถมา
เปิดประตูก็เจอเห็ดเลยค่ะ
อันนั้นอย่าเพิ่งขาลาย
เออพึ่งขาลายใช่ไหม
ใช่อุ้ยนั่นดอกนึงอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยว ได้ไปเก็บเก็บ
เต็มเลย
เห็ดพิษ
เฮ้ยนี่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 เดี๋ยวก่อน แงะกรีดการ์ดกันใหญ่แงะ ป้าพี่เรนูอันนี้กำลังงามเลยนะ อ้าวอันนี้ พึ่งขาลายดู สวยสวยสวย พอดีเลยมาจอดรถ แล้วก็เจอเลยสองดอก
กำลังงาม
สวย งามอยู่เนาะ เรายังไม่ตัดเนาะเอาเอาใส่ไปไหม
อ่ะตัดตัดตัดสิตัดสิ
ตัดตัดพี่ตัดพี่ตัด อ้าวตัดขาก่อน
เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราต้องเตรียม
ตัดขาพี่เรนูตัดขา โชะทีเดียวเลยจ้ะ
ตัดให้เขาอยู่ตรงนี้แหละเขาจะได้เกิดใหม่
อ่า
งั้นแถวบ้านพี่จะ
โอ้ยอันนั้นเห็ดพิษ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปดูเห็ดพิษก่อน อ้าวนี่เห็ดผึ้ง <laughs> ทั้งเห็ดผึ้งทั้งเห็ดพิษอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ อ่า นี่ถ้ามีเห็ดพิษอยู่ใกล้ๆก็จะมีเห็ดผึ้งอยู่ใกล้ๆนะคะ ผึ้งขาลายอ่ะพี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ แผนกตัดขาค่ะ <laughs> อ่าพาทุกคนมาดูนี่เห็ดพิษตรงนี้ เห็ดพิษชนิดนี้เนาะ นี่ถ้าขึ้นตรงไหนก็นั่นแหละ เห็ดผึ้งก็จะขึ้นแถวๆนั้นแหละค่ะ เนี่ยสีเขาสวยมากเลยเนาะ สวยมากๆเลยอะสีอะ ใช่ขอนเห็นในหนังสืออะอ๋อใช่นี่เป็นพ็อปบอโอ้ เนี่ยเขายังขาวอ่อนๆอยู่เลยนะ
เออแต่มันบางทีมันถ้าเกิดผ่าดูข้างในถ้ามันเป็นสีแล้วอย่าไปกินมันเป็นเจียวดูยาก
อืม เออ ใช่อ๋อตรงนั้นแก่แล้วเสียดายสองดอก อ่ะ ตามกันไปจ้ะ อันนั้น
ดูนู้ไม่รู้อันนี้เห็ดไอ้ jack-o'-lantern
ไอ้นั่นไง ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ honey
ไม่ใช่ฮันนี่นะ
ไม่ใช่
อ๋อ มันเป็น jack-o'-lantern มันกำลังขึ้น เห็ดพิษ เห็ดพิษจ้ะ กินไม่ได้ หาต่อหาต่อ เหมือนจะเห็นอยู่ใกล้ๆ ขอเช็คดูก่อน เดอะเจอไหมฝั่งนู้น อ่า อันนี้คือ ทำไมมันเพ้อเวอร์อย่างนี้ ขอดูก่อนสิ
อันนี้มันเป็นเห็ดร่ม
อ้าว โอ้ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย นี่ไม่ได้เนาะ
อันนี้มันอะไรไม่
เห็ดอันนั้น เห็ดน้ำหมาก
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 เออ นึกว่าใช่มันไม่ใช่เห็ดน้ำหมาก
เออ สีมันสวยนะ เห็ดน้ำหมากเนาะ
สวยเออ
ไปออกแล้วบอ อ้าว อันนี้ สวยๆจ้ะ ดอกนี้ งามงาม อ่ะ นี่ ได้ละ สวยจ้ะ แล้วก็มีดอกเล็กๆนี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้น่ารักตะมุตะมิทุกคน เข้าไป นี่ งาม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  นี่อุ้ย อันนี้งามขนาดเลย สวย ได้แล้วทุกคน แม่ลูกค่ะ อยู่เป็นคู่เลยค่ะนี่ สวยค่ะ เห็ดผึ้งกำลัง ออกกันเต็มที่เลยนะคะ หลังฝนตกเนาะ ทุกคน ก็วันนี้ ออกมากันแต่เช้า หาเห็ดผึ้งกันนะคะ อากาศเย็นจัดมากวันนี้ลงมาสี่สิบ สี่สิบ สามสิบเก้า สี่สิบดีกรีน่ะทุกคนวันนี้ เนี่ยแล้วก็ทั้งลมทั้งเย็นนะวันนี้เนาะ ไปหากันต่อจ้ะนี่แต่ที่แน่ๆเราได้ละนี่นี่คู่นี้สวยมาก เก็บไปจ้ะ สวยๆ โอ้ยล้นตะกร้าแล้วทุกคนแค่จุดเดียวนะคะ เต็มหมดเลย ล้นแล้วค่ะ ล้นแล้ว เอาตะกร้าใบเล็กมา
งาม
อ้าว งามอยู่เนาะ
เออมันงามอยู่
งามอยู่งามอยู่ไปเก็บรถ
เอาก็
เก็บสวยงาม โอ้ย
โอ้ย
งามคักงามคักขาแน่นอยู่บ่
แน่นแน่นแน่น
โอ้ยงาม
ตัดออกใกล้เขาจะได้อยู่ตรงนี้
สวย อ้าว
เดี๋ยวไป
มาเดี๋ยวขวัญถ่ายรูปให้ เดี๋ยวขวัญถ่ายอ้าเดี๋ยวก่อนเด้อ ไป เจออีกดอกหนึ่งแล้ว สวยไหม สวยไหม
แต่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อ่ะอ่ะนี่ ก็งามอยู่เนาะ
ก็งามอยู่แต่ก็
งาม
อันนี้คนละชื่อเขาชื่ออะไร
คนคนละคนละสาย
เออคนละสายพันธุ์
คนละชื่อคนละสายพันธุ์ของเห็ดผึ้ง อ่ะ
แต่ไปศึกษาจำไม่ได้ชื่ออะไร
อ่ะ งามอยู่ หลายดอกอยู่นะจุดนี้นะ ไปมองหาต่อ นู่น
มันอันนี้
แมว ยู เอส เอ ตุ้มงุตุ้มงุอยู่ตรงป่าตรงนู้น <laughs> เจอหลายดอกอยู่นะเนี่ย
ตุมุตุมุอยู่
<laughs> ไปไป เดินมุดป่ากันเลยจ้ะ ทั้งหนาวทั้งลมนะวันนี้
เย็น
โอ้ยสะออนอยู่หลายดอกอยู่
อันนี้ โอ้ยหลายอยู่
เอ้าทำไมไม่เก็บล่ะน่ะ
ไหน
นั่น
อย่าหลายอยู่นะ
อ้าว มาพี่เรนูย้อนกลับมา
แมว
<laughs> ย้อนกลับมาตัดขา ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ นี่ ตรงนี้อีก ดอกใหญ่ๆนี่ได้ไหม อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้น่วมละดอกนี้
หาดีไหม
ขาไม่ได้ละอันนั้น แต่อันนี้ได้จ้ะ อันนี้ได้อยู่
อันนี้มุด
อ่ะพี่
ดันขึ้นมาเหมือนกันมุดดีด้วย
อ่ะอันนี้อันนี้ได้
แน่นดีแน่นดี
เนาะ
ตัดขาได้ได้
ตัดขา
เออ
อันนั้นขาก็ลากหลุดไปละ แต่อันนั้นก็ได้อยู่
ได้
อุ้ยหลายดอก
อุ้ย ใช่หลายดอกนั่นโลด งั้นพี่ขอสามดอกนี่
อุ้ยมันเอาตัวนี้งั้น
<laughs> หลายดอกอยู่มาเร็วๆมาทางนี้สวย ผึ้งหวานสวยๆจ้า
ตื่นเต้น เรามาวันก่อนมันไม่มีเนาะ
ใช่ใช่
มาวันนี้มีเออโชคดีที่เราเราเจาะ
เราเจอวันนี้จ้ะ
เราก็เจาะมันก็ได้เห็นอยู่
ผึ้งหวานสวยๆนะคะ
อืม
อ้าว งามมาก มีอีกไหมคะ
ตัดขาไปเลยนะ
งามจริงๆ
ปล่อยเชื้อมันไว้ตรงนี้แหละ
อ่ะ ปล่อยเชื้อ ตัด ตัดราก ปล่อยเชื้อตรงนี้
โอ้ยงามมาก
งามอยู่เนาะ
งามงาม
สงสัยเราจะได้เป็นเข่งแล้ววันนี้
อืม
<laughs> เฉพาะในรถก็เต็มตะกร้าแล้วนะ
ตื่นเต้นที่จะลงไปไอ้ตัวปากข้างล่าง
ฮะ
มันต้องบอก ปลาเต็มแน่เลยข้างล่างที่เราเก็บกันพอ
โอ้ยตัวแมงอันนี้
อ่า
ต้องเอาออก ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปต่อยได้
ได้อยู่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  เดี๋ยวเราตาเราก็จะมองหา ต่อ ตาเราก็จะมองหาต่อดีนะมีคนมาช่วยตัดขาเห็ดให้นะวันนี้น่ะ พี่เรรูพี่เรรูตัดไอ้นี่ออกแบบตัดออกแบบนี้เดียวถ้าขวัญนะขวัญตัดแบบ
เสียดาย
ชึบเยอะมากอะ
เออนั่นแหละเขาตัดอย่างนั้นแหละ
ก็ต้องอย่างนี้
<laughs> เอาไปเราไปต่อ